สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่สิรินะคะ วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมาอัปเดต พื้นที่แปลงสวนที่เราเคยได้ปรับปรุงดินนะคะ ปรับปรุงดินไปเนาะ ก็ ใช้เวลาได้ประมาณสัก1 เดือน นะ ประมาณ1 เดือนหรือไม่ก็5 สัปดาห์ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ เราได้ปรับปรุงดินพื้นที่หน้าบ้านนะคะ เราก็เอามาทำสวนเกษตรอินทรีย์น้อยๆนะคะ แล้วก็ได้ลงต้นกล้าเพาะปลูกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นผักหมค่ะ ก็อันนี้เป็นต้นที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์เนาะ เมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงเนี่ยพอเราเอามาโรยลงพื้นดินเนี่ยนะ ดินสมบูรณ์เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ก็เกิดนะอันนี้เป็นมะเขือ นี่เป็นมะเขือ มะเขือลาย มะเขือลายจาก ต้นกล้าที่เรามีอยู่ต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วก็ ลูกก็ แก่ใช่ไหมเราก็แกะเมล็ดพันธุ์โรยลงไปเลย เนี่ยมันก็เกิด เป็นต้นกล้าขึ้นมานะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ เอามาจากเมล็ดพันธุ์ที่ เราก็ได้ ลูกมะเขือเทศที่เราไปซื้อมาทานนี่แหละค่ะ อันนี้มันสุกมากใช่ไหมคะ มันสุกมากแล้วก็เราก็ เหลือจากที่เรากินเราก็เอามาแกะโรย นะแกะโรยก็เมล็ดพันธุ์มันแข็งแรงนะ มันก็เกิด เราก็แยกต้นกล้ามาปลูก แยกต้นกล้ามาปลูก ก็งามเนี่ยค่ะ ก็งาม งามนะเพื่อนเนี่ย ให้เพื่อนๆดูต้นพริก อันนี้เป็นพริก ต้นพริก อันนี้เป็นพริก พริกพันธุ์พริกหยวกเหมือนกัน ที่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูเนาะ เนี่ยมันก็ออกลูกนะ ต้นยังไม่ถึงคืบเลยเพื่อน แล้วมันก็เป็นพริกพันธุ์ใหญ่นะ ทำไงคะ เนี่ย ลูกมันก็จะไปลอง นอนอยู่กับพื้นอะ เพราะว่า ติดหลายดอกด้วยนะ ติดหลายลูกนะเพื่อนเนี่ย ติดหลายลูก เนี่ย ติดหลายลูกนั้นเพื่อนนะ 2-3 ลูก นะ จากเราปรุงดินนั้นเพื่อน การที่เราปรุงดินให้ดินสมบูรณ์นะ เราได้เมล็ดพันธุ์ที่เอามาปลูก สมบูรณ์นะ มันก็ทำให้ต้นพืช แข็งแรงนะ ต้นพืชแข็งแรงแล้วก็งอกงาม นี่ก็เป็นพริก อันนี้โดนเพี้ยค่ะเพื่อน เนี่ย โดนเพี้ย ใบหงิกเดี๋ยวต้องใช้น้ำสับปะรดกับน้ำส้มควันไม้มาฉีดพ่น เผื่อจะฟื้นเนาะ เนี่ยข้างล่างเป็นเพี้ยหมดเลย เป็นเพี้ยแล้วก็ออกดอก ต้องตัดทิ้งเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องตัดทิ้ง ดูแล้วมัน ไม่น่าจะโตนะเพื่อน มีมดมาด้วย อันนี้ก็เป็น แต่ก็ติดดอกเพื่อนๆ อันนี้เป็นแปลงผัก งามแล้วค่ะเพื่อนๆ แปลงผักมีผักกาด ผักชีนะคะผักกาดผักชีลาว แล้วก็เป็น ต้นกระเจี๊ยบนี่ต้นกระเจี๊ยบกำลังโต ที่เพาะเอาไว้เนาะ ดูคะน้าก็เนี่ยนะคะเนี่ย เนี่ยที่เพาะเมล็ดพันธุ์เนาะ นี่ก็มีเกิดเนี่ย ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่สิริก็จะพาไปอัปเดตดูคะน้าที่สิริได้ ทำการปักชำควบแน่นเนาะ เนี่ย ผักกาดก็กำลังงามนะคะเพื่อน แล้วก็มีหอย นี่เป็นพริกกะเหรี่ยง เพี้ยเยอะมากนะเพื่อนเนาะ กินยอดหงิกหมดเลย นะ ตัดทิ้ง ผักกำลังงามนะเพื่อนเนาะ เป็นผักชีแล้วก็ผักเสี้ยนเพื่อน เมล็ดพันธุ์ที่เพาะเนาะ อันนี้คือแปลงที่เราได้ปรุงดินนะเพื่อนนะ ได้ปรุงดินไว้นะคะ ก็ได้ผลดีนะคะเพื่อนถือว่าได้ผลดี ในการปรุงดินนะคะในการปรุงดินที่เราทำ พื้นที่ เล็กๆน้อยๆใน บ้านเราที่มีพื้นที่เอาไว้เนาะเราก็เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ นะในการทำผักสวนครัว นะคะให้เก็บกินอันนี้เป็นกระเพราแดงนะเพื่อนเป็นพืชพันธุ์สมุนไพรเหมือนกันกระเพราแดงนะคะ นี่มีประโยชน์สรรพคุณใช้รักษาในอาการธาตุลมนะคะ การธาตุลมธาตุลมก็คือทางเดินลมหายใจนะทางเดินกระเพาะอาหารเรียกธาตุลมนะ ใช้รักษาอาการธาตุลมทางเดินลมหายใจก็จะเป็นการละลายช่วยละลายเสมหะนะลดอาการ ไอนะคะ เจ็บคอนะคะช่วยได้นะคะ มีอาการเจ็บคอเหมือนจะครั่นเนื้อครั่นตัวมีไข้เราก็ใช้กระเพราแดงนะคะบดๆนะคะ บดๆแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้นะคะ ก็กวาดแล้วก็กลืนลงไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย หรือเราจะใช้ทานเป็นอาหารนะนำไป ลวกจิ้ม กินกับน้ำพริกก็ได้นะคะหรือทำการผัดกะเพรานะคะ ทานเพื่อเป็นยารักษาอาการโรคนะได้หมดนะคะเพื่อนก็มีสรรพคุณมากมายเนาะ นี่ โอ้ยผักชีกำลังงามเนาะเพื่อนเนาะ สวยงามนะคะนี่ กำลังงามค่ะกำลังงามแล้วจะได้กินแล้วนี่ อากาศ ไม่ต้องไปกินกับส้มตำนะเพื่อนเนาะ ส้มตำน้ำพริกอร่อยอร่อยนะคะเนี่ย นี่เป็นกระเจี๊ยบ นะกระเจี๊ยบ เขียว เช้าๆนะคะเพื่อนเราก็พาเพื่อนมาชมสวน น้อยๆนะคะ ก็เห็นเขียวๆก็เกิดความ สบายใจนะคะ สบายใจค่ะ นี่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบ สั้นๆง่ายๆนะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมสวนยามเช้านะคะ สวนน้อยๆเกษตรอินทรีย์ของ บ้านพี่สิรินะคะ นี่นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆพาความสวยงามของเกษตรอินทรีย์มาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชม คลิป ดีๆสาระดีๆแล้วก็ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะสวัสดีนะจ๊ะ